I'm hurting, baby. I'm broken
สวัสดีค่ะ วันนี้จะสอนการทำการวิเคราะห์แบบจำลองแบบ Vector นะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เปิดโปรแกรม ArcMap 10 ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นไปสร้างโฟลเดอร์ใหม่ก่อนค่ะ ตั้งชื่อว่า ดามนะคะ เปิดข้อมูลจาก RT ArcGIS ค่ะ โฟลเดอร์ป่าสักนะคะ เลือกดามออกมาค่ะ เราจะสร้าง buffer ให้กับดามค่ะ Input ดามเข้ามาค่ะ Save นะคะ ตั้งชื่อว่าดาม 500 ค่ะ ตรงนี้เลือก 500 ค่ะ กดโอเคค่ะ ค่ะ พอได้แบบนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ เปิดขอบเขตการปกครองค่ะ A5138I ค่ะ A52383 ค่ะ A52384 ค่ะ A52393 ค่ะ ทำการเมิร์จไว้ด้วยกันนะคะ ค่ะ ตั้งชื่อว่า แอดมิน นะคะ โอเคค่ะ ค่ะ พอเมิร์จเสร็จแล้วนะคะ รีมูฟทุกอย่างออกเหลือไว้แค่แอดมินกับดาม 500 ค่ะ ลองเปิดตาราง Attribute ของ Admin ดูนะคะ ว่ามีตำบล อำเภอ จังหวัดหรือยัง ถ้ายังไม่มี ต่อไปเราทำการจอยค่ะ โดยใช้ข้อมูลจากโฟลเดอร์ป่าสักเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็โค้ดค่ะ เลือก LU ตำบลออกมานะคะ เปิดตารางค่ะ จอยทุกครั้งต้องเลือกตาราง Admin เป็นหลักนะคะ ไปที่จอยค่ะ ตรงนี้เลือกเป็น ADMID นะคะ กดโอเคค่ะ ลองเลื่อนดูนะคะว่าชื่อตำบลมาหรือยัง นี่นะคะชื่อตำบล ต่อไปเราจอยอำเภอค่ะ เลือก LU อำเภอออกมานะคะ เปิดตารางขึ้นมาค่ะ ไปที่ Admin เหมือนเดิมค่ะ จอยนะคะ ตรงนี้เลือกเป็น AMPID ค่ะ กดโอเคค่ะ ตอนนี้อำเภอมาแล้วนะคะ ต่อไปจอยจังหวัดค่ะ LU Province ค่ะ เลือกออกมาค่ะ เปิดตารางขึ้นมานะคะ เลือก Admin เหมือนเดิมค่ะ จอยค่ะ ตรงนี้เลือก PRVID นะคะ กดโอเคค่ะ นี่ค่ะ ชื่อจังหวัดมาแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปเราทำการคลิปค่ะ Input Admin ค่ะ ตรงนี้เลือกเป็นดาม500นะคะ ตั้งชื่อว่า Admin 500 ค่ะ กด Save แล้วก็โอเคได้เลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ออกมานะคะ ต่อไปเปิดขอบเขต L 51381 ค่ะ L 52383 ค่ะ L 52384 ค่ะ และ L 52393 ค่ะ เมิร์จเข้าไว้ด้วยกันนะคะ ค่ะ ตั้งชื่อว่า Land Use นะคะ โอเคค่ะ พอ merge เสร็จแล้วนะคะ remove อันอื่นออกค่ะ ค่ะ ลองเปิดตาราง Land Use ดูนะคะ เราจะทำการ join Land Use นะคะ จอยจาก LU Code ค่ะ เปิดตาราง LU Code ขึ้นมานะคะ ทุกครั้งที่จอยต้องเลือก Land Use นะคะ ไปที่จอยค่ะ ตรงนี้เลือกเป็น LU Code นะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้ก็จะมาเพิ่มแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปไปทำการคลิปค่ะ Input Land Use เข้าไปนะคะ ตรงนี้เลือกเป็นดาม 500 ค่ะ ตั้งชื่อว่า Land Use 500 นะคะ กด Save ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ จะได้แบบนี้ออกมานะคะ ต่อไปนะคะ รวมข้อมูล Land Use 500 กับ Admin 500 โดยวิธี Union ค่ะ เลือกเข้ามาแบบนี้นะคะ ตั้งชื่อว่า Final ค่ะ Save ค่ะ โอเคค่ะ จะได้แบบนี้ออกมานะคะ เช็คดูจากตารางนะคะ มีทั้งคำอธิบายแล้วก็ตำบล อำเภอ จังหวัด ครบแล้วนะคะ ต่อไปก็คำนวณพื้นที่นะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องสร้าง field ขึ้นมาก่อน1 field ค่ะ ไปที่ Add Field นะคะ ตั้งชื่อว่า Area ค่ะ ตรงนี้ก็เลือกเป็นช็อตเหมือนเดิมนะคะ กะไว้สัก 15 ค่ะ กดโอเคนะคะ ได้ขึ้นมาแล้วนะคะ เลือกแบบนี้และคลิกขวาค่ะ เลือก Calculate Geometry ค่ะ กด Yes ค่ะ ตรงนี้เลือกเป็น Area นะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ พื้นที่ก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะสอนการดูพื้นที่อีกแบบหนึ่งค่ะ โดยใช้โปรแกรมที่ง่ายกว่า สะดวกกว่านะคะ เปิดโปรแกรม Microsoft Excel ค่ะ ค่ะ ไปเปิดไฟล์ Final นะคะ เราต้องเลือกที่เป็นนามสกุล .dbf นะคะ ถ้ายังไม่ขึ้นตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น All Field นะคะ นี่ค่ะ กดเปิดเลยค่ะ จะขึ้นรูปร่างอย่างนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปเลือกแทรกค่ะ เลือก ตรงนี้นะคะ ค่ะ กดตกลงได้เลยค่ะ ค่ะ ถ้าอยากดูว่า ตรงข้อมูล ถ้าเราอยากดูข้อมูลอะไรนะคะ เราต้องรู้ชื่อฟิลด์ก่อนค่ะว่าชื่ออะไร อย่างเช่นเราจะดูตำบลนะคะ เราก็ติ๊กเลือกแบบนี้เลยค่ะ อำเภอค่ะ จังหวัดนะคะ ก็จะขึ้นข้างๆแบบนี้ให้เราเลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่ามีพื้นที่เท่าไหร่ เราก็กดเลือก Area ได้เลยค่ะ ก็จะแสดงผลแบบนี้นะคะ ดังนั้นเราก็จะรู้แล้วค่ะว่ามีพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ก็คือเท่านี้นะคะ ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Yes, please, won't you come and put it down on me? Yeah. I want that.